ยินดีต้อนรับสู่เรือทลายภูเขาน้ำแข็ง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องปรากฏการณ์ พบกับผมแอดมินคนเดิมอีกแล้วครับท่าน แต่วันนี้พิเศษหน่อยนะ เพราะผมจะไม่ได้นั่งจออยู่หน้าไมค์เฉยๆ แต่วันนี้ผมจะสวมบทเป็นกัปตันเรือ พาคุณผู้ฟังทุกท่านออกเดินทางไปในที่ที่น้อยคนนักจะได้ไป สวมเสื้อกันหนาวหนาๆเตรียมใจให้พร้อม เพราะเรากำลังจะล่องเรือสู่ขั้วโลกเหนือไปด้วยกัน คุณเคยจินตนาการภาพตามหนังไหมพี่แบบว่ามีเรือลำหนึ่งแล่นฝ่ามหาสมุทรที่เย็นเยือกสุดขั้วหัวใจไป ทุกอย่างรอบตัวเป็นสีขาวโพลนไปหมด มีแต่แผ่นน้ำแข็งหนาเตอะสุดลูกหูลูกตา บางทีก็เป็นแผ่นเรียบๆกว้างใหญ่เหมือนทะเลทรายสีขาว บางทีก็เป็นกองน้ำแข็งระเกะระกะเหมือนซากปรักหักพังของเมืองน้ำแข็ง มองไปทางไหนก็เจอแต่ความเวิ้งว้างที่สวยงาม แต่ก็แอบน่าขนลุกเบาๆ อุณหภูมิติดลบแบบเลขสองหลักเป็นเรื่องปกติ ลมที่พัดมานี่ไม่ใช่แค่เย็นนะ แต่มันเหมือนมีดที่มองไม่เห็นคอยกรีดผิวคุณอยู่ตลอดเวลา ในดินแดนนี้เนี่ย เวลาก็เดินแปลกๆนะครับ บางฤดูพระอาทิตย์ก็ไม่ยอมตกดินเลย สว่างจ้าอยู่ 24 ชั่วโมง หรือบางฤดูก็ไม่ยอมโผล่ขึ้นมาเลย มีแต่ความมืดกับแสงดาวและแสงเหนือที่คอยเป็นเพื่อนคุณ เสียงเดียวที่คุณได้ยินคือเสียงลมที่พัดวีดหวิว กับเสียง โครม เปรี้ยง ครืด นั่นแหละครับ คือเสียงของพระเอกในทริปของเราในวันนี้ เรือตัดน้ำแข็ง หรือที่ฝรั่งเขาเรียกเท่ๆว่า Ice Breaker ไม่ใช่เรือกระดาษ ไม่ใช่เรือสำราญปัญญาอ่อนที่เจอภูเขาน้ำแข็งและจมแบบไททานิกนะโว้ย แต่นี่คืออสูรกายเหล็กกล้าที่เกิดมาเพื่อชนภูเขาน้ำแข็งโดยเฉพาะ ลองคิดภาพตามนะ เรือลำหนึ่งที่หนักเป็นหมื่นๆตัน เทียบเท่ากับตึก10ชั้นที่ลอยน้ำได้ วิ่งเข้าใส่แผ่นน้ำแข็งที่หนาเป็นเม็ดๆแบบไม่เบรก มันบ้าไปแล้วใช่ไหมล่ะ อะไรทำให้มันทำแบบนั้นได้ ทำไมตัวเรือมันไม่พังเป็นชิ้นๆไปก่อน มันใช้หลักการอะไรกันวะ ไอ้คำถามพวกนี้แหละที่มันทำให้ผมอะดรีนาลีนหลั่งจนต้องไปขุดข้อมูลมาเล่าให้พวกคุณฟังเนี่ย ตลอด 8 part ต่อจากนี้ ผมในฐานะกัปตันเรือ จะพาคุณไปสำรวจทุกซอกทุกมุมของเรือลำนี้ ตั้งแต่การออกแบบที่พิสดารเกินกว่าเรือทั่วไป ไปจนถึงหัวใจของมันอย่างเครื่องยนต์ที่ทรงพลังระดับโรงไฟฟ้าขนาดย่อมๆ ชีวิตของลูกเรือที่ต้องติดแหกอยู่กลางทะเลน้ำแข็งเป็นเดือนๆ อันตรายที่พวกเขาต้องเจอแบบที่คนธรรมดาอย่างเราๆได้ยินแล้วต้องอุทานว่าไม่จริงนะ ผมเคยยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือ มองดูแผ่นน้ำแข็งที่มันกำลังจะวิ่งเข้าไปชน มันไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะครับ บางแผ่นนี่ใหญ่เท่าสนามฟุตบอล แล้วเรือของเราก็วิ่งเข้าไปใส่มันดื้อๆเลย วินาทีแรกที่หัวเรือสัมผัสกับน้ำแข็ง ทุกอย่างจะสั่นสะเทือนไปทั้งลำ เสียงมันดังเข้ามาถึงกระดูกเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเรือครับ แต่มันคือเรื่องของความสุดโขลงของเทคโนโลยี และจิตใจของมนุษย์ที่กล้าจะท้าทายธรรมชาติที่โหดร้ายที่สุดในโลก เอาล่ะ ตอนนี้เรือของเรากำลังจะออกจากท่าแล้วนะ พร้อมจะออกเดินทางไปเจาะลึกเรื่องราวสุดโขลงนี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย แต่ก่อนอื่นขอถามคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คิดเล่นๆก่อนนะ คุณว่าเสียงตอนที่หัวเรือเหล็กหนาๆกระแทกกับแผ่นน้ำแข็งที่หนาเท่ารถยนต์คันหนึ่งเนี่ย มันจะดังสนั่นขนาดไหน แล้วมันทำอย่างนั้นซ้ำๆได้ยังไงโดยไม่พัง คำตอบรออยู่ข้างหน้า อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนล่ะ
กลับมาอีกครั้งครับ กัปตันแอดมินคนเดิมมารายงานตัว จาก part ที่แล้วที่เราทิ้งท้ายกันไว้ว่าไอเรือบ้าพลังนี่มันทะลวงน้ำแข็งได้ยังไง วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจข้อแรกกันซะหน่อย ซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันทั้งโลกเลยก็ว่าได้ ชื่อของมันคือ เรือตัดน้ำแข็งใช่ไหม พอเราได้ยินคำว่าตัด เราก็จะนึกภาพใบมีดคมๆ หรือหัวเรือแหลมๆ ที่พุ่งไปผ่าแผ่นน้ำแข็งให้แยกออกจากกัน เหมือนมีดหั่นเค้ก บอกเลยว่า ผิด ผิดมหันต์เลยครับ ถ้าทำแบบนั้นน่ะ หัวเรือเจ๊งตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วเพื่อนเอ๋ย การพุ่งชนตรงๆ แบบนั้นจะสร้างแรงกระแทกมหาศาลไปที่จุดเดียว ซึ่งโครงสร้างเรือไม่มีทางรับไหวแน่นอน ความลับข้อแรกของมันอยู่ที่รูปทรงของตัวเรือครับ โดยเฉพาะส่วนหัวเรือ ถ้าคุณเอาเรือตัดน้ำแข็งมาเทียบกับเรือสินค้าทั่วไปนะ คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เรือทั่วไปหัวเรือมันจะแหลมๆเพื่อให้แหวกน้ำได้ดี ลดแรงต้าน แต่หัวเรือของไอเรือตัดน้ำแข็งเนี่ย มันจะป้านๆมนๆ คล้ายๆกับช้อน หรือจะเรียกว่าพุงป่องๆก็ได้ และมันจะค่อยๆ ลาดเอียงขึ้นจากใต้น้ำ และทำไมต้องทำทรงแบบนั้น เพราะหลักการของมันไม่ใช่การตัดครับ แต่เป็นการกดครับ เวลาที่เรือเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ไอหัวเรือที่เหมือนช้อนเนี่ย มันจะไถลขึ้นไปเกยอยู่บนแผ่นน้ำแข็ง จากนั้นก็ใช้น้ำหนักมหาศาลของตัวเรือทั้งลำ ที่อาจจะหนักถึง 20,000 30,000 ตัน กดลงไปบนแผ่นน้ำแข็ง เหมือนเราพยายามยืนบนแผ่นน้ำแข็งบางๆนั่นแหละครับ แค่สเกลมันใหญ่กว่าล้านเท่า เมื่อน้ำหนักกดลงไปถึงจุดที่น้ำแข็งทนไม่ไหว มันก็จะเปรี้ยง แตกหักออกเป็นเสี่ยงๆ จากแรงกดไม่ใช่แรงตัด ดังนั้นภาพที่ถูกต้องคือ เรือมันไม่ได้ผ่าไปข้างหน้า แต่มันเหมือนกำลังคลานทับน้ำแข็งไปเรื่อยๆ บดขยี้ทุกอย่างที่ขวางหน้า มันถึงได้มีเสียงดังโครมครามและการสั่นสะเทือนตลอดเวลาไงครับ และเพื่อให้การปีนขึ้นไปเกยบนน้ำแข็งทำได้ง่ายขึ้น ตัวถังเรือของมันจะเรียบเป็นพิเศษ ไม่มีส่วนยื่นออกมาให้เกะกะ และทาสีชนิดพิเศษที่ลื่นมากๆ เพื่อลดแรงเสียดทานระหว่างตัวเรือกับน้ำแข็ง เหล็กที่ใช้ทำตัวเรือ โดยเฉพาะบริเวณแนวน้ำแข็ง ซึ่งเป็นโซนที่จะต้องปะทะกับน้ำแข็งตลอดเวลาเนี่ย เป็นเหล็กกล้าทนแรงติ๋งสูง ชนิดพิเศษ ที่มีความหนาบางลำหนาถึง 5-6 เซนติเมตร นึกภาพเหล็กแผ่นหนาเท่านี้หุ้มเรือทั้งลำดิ โคตรอลังการเลยใช่ไหมล่ะ แถมยังถูกออกแบบมาให้ทนต่ออุณหภูมิติดลบแบบสุดขีดได้ด้วยไม่เปราะแตกง่ายด้วย แล้วน้ำแข็งมันก็ไม่ได้มีแบบเดียวนะ มันมีทั้งน้ำแข็งที่เพิ่งเกิดในปีแรก หรือ first year ice ซึ่งจะมีความเค็มสูงและเปราะกว่า กับน้ำแข็งที่อยู่มาหลายปี หรือ multi year ice ที่ผ่านการละลายและแข็งตัวซ้ำๆจนความเค็มหายไปเกือบหมด กลายเป็นน้ำแข็งที่จืดและแข็งแกร่งเหมือนหินเลยทีเดียว เรือตัดน้ำแข็งต้องถูกออกแบบมาให้รับมือกับน้ำแข็งทุกรูปแบบ เห็นไหมครับ แค่เรื่องการออกแบบพื้นฐานก็ไม่ธรรมดาแล้ว นี่แหละคือวิศวกรรมขั้นสุดที่ถูกสร้างมาเพื่อเอาชนะธรรมชาติโดยเฉพาะ แต่มีแค่ตัวถังแข็งๆทรงประหลาดๆนี่มันยังไม่พอหรอกครับ ที่จะดันร่างที่หนักเป็นหมื่นตันให้ปีนขึ้นไปบนน้ำแข็งได้ มันต้องมีหัวใจที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อด้วย ไอ้หัวใจที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลธรรมดาธรรมดา หรือมีอะไรที่พิเศษกว่านั้น เดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจห้องเครื่องยนต์ของอสูรลำนี้กันต่อ
เปิดห้องเครื่องหัวใจนิวเคลียร์กลางมหาสมุทร กลับมาลุยกันต่อครับบนช่องปรากฏการณ์ผมกัปตันแอดมินคนเดิม หลังจาก part ที่แล้วเรารู้แล้วว่าเรือมันใช้วิธีกดไม่ได้ตัด ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญที่ว่ามันเอาเรี่ยวแรงมหาศาลมาจากไหนวะ ถึงจะดันตัวเองที่หนักขนาดนั้นขึ้นไปเกยบนน้ำแข็งได้ตลอดเวลา ตอนนี้เราจะลงไปดูห้องเครื่องกันครับ บอกเลยว่านี่คือหัวใจของอสูรชัดๆ และเสียงในนี้ก็ดำจนคุณไม่ได้ยินเสียงความคิดของตัวเองเลย ลืมภาพเครื่องยนต์เรือธรรมดาธรรมดาไปได้เลย เรือตัดน้ำแข็งส่วนใหญ่ในโลกจะใช้ระบบขับเคลื่อนที่เรียกว่าดีเซล electric ครับ แปลง่ายๆ คือมันมีเครื่องยนต์ดีเซลขนาดมหึมา หลายตัวเลยนะ อาจจะ 4 ตัว 6 ตัว แล้วแต่ขนาดเรือ แต่ละตัวนี่ใหญ่เท่ารถบัสเลย เครื่องยนต์พวกนี้ไม่ได้ทำหน้าที่หมุนใบพัดโดยตรง แต่มันทำหน้าที่เหมือนโรงไฟฟ้าเคลื่อนที่ ปั่นไฟออกมาจำนวนมหาศาล แล้วไฟฟ้าที่ได้เนี่ยจะถูกส่งไปหมุนมอเตอร์ไฟฟ้าที่ต่อกับใบพัดอีกทีหนึ่ง ทำไมต้องทำอะไรให้ยุ่งยากแบบนั้น ทำไมไม่เอาเครื่องดีเซลไปหมุนใบพัดตรงๆเลย คำตอบคือแรงบิดและการควบคุมครับ การใช้มอเตอร์ไฟฟ้ามันให้แรงบิดหรือ torque ที่สูงมาก ตั้งแต่รอบต่ำๆทำให้มันมีพลังฉุดกระชากมหาศาล สามารถค่อยๆ ดันเรือไปข้างหน้าด้วยกำลังที่สม่ำเสมอ หรือเวลาที่ใบพัดไปเจอกับก้อนน้ำแข็งหนาๆ แล้วเกิดการติดขัด ระบบไฟฟ้าก็ควบคุมได้ง่ายกว่า ไม่เหมือนเครื่องยนต์ที่อาจจะน็อกไปเลยก็ได้ กำลังของเรือพวกนี้ไม่ได้วัดกันที่ความเร็วนะครับ แต่วัดกันที่แรงม้า ซึ่งอาจจะสูงถึง
45,000 แรงม้าหรือมากกว่านั้น เทียบเท่ากับรถซูเปอร์คาร์ประมาณ 50-60 คันรวมกัน แต่นั่นมันแค่ระดับ basic ครับ ถ้าจะเอาให้สุดกว่านั้น เราต้องไปดูเรือตัดน้ำแข็งของพวกรัสเซีย พวกหมีขาวเขามีของเล่นที่โหดกว่านั้นเยอะ นั่นคือเรือตัดน้ำแข็งพลังงานนิวเคลียร์ครับ ใช่แล้ว คุณฟังไม่ผิดหรอก มีเตาปฏิกรณ์ปรมาณูย่อมๆอยู่ในเรือเลย เรือพวกนี้มันคือที่สุดของความบ้าพลังแล้ว มันสามารถผลิตพลังงานได้แบบแทบไม่มีจำกัด ไม่ต้องแวะเติมน้ำมันเป็นปีๆ สามารถปฏิบัติภารกิจกลางทะเลน้ำแข็งได้ยาวนานต่อเนื่อง พลังงานที่ได้จากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์จะถูกนำไปต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำแรงดันสูง แล้วเอาไอน้ำนั่นแหละ ไปปั่นกังหันเพื่อผลิตไฟฟ้าอีกที พลังที่ได้มันมหาศาลซะจนเรือพวกนี้สามารถทะลวงน้ำแข็งที่หนา 2-3 เมตรได้แบบต่อเนื่อง เหมือนเราเดินฝ่าดงหญ้าเลยทีเดียว แล้วพลังทั้งหมดก็ถูกส่งไปที่ส่วนสุดท้ายนั่นคือใบพัด หรือ propeller ใบพัดของเรือตัดน้ำแข็งก็ไม่ใช่ของกะโหลกกะลานะครับ มันถูกสร้างจากโลหะผสมที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ เพราะต้องเจอทั้งน้ำทั้งน้ำแข็งกระแทกตลอดเวลา บางลำมี 3 ใบพัด บางลำมี 4 ใบพัด ขนาดแต่ละใบพัดนี่สูงกว่าคนอีกนะ เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Azipod คือใบพัดมันจะติดอยู่กับมอเตอร์ที่หมุนได้ 360 องศาเลยทำให้เรือมีความคล่องตัวสูงมาก สามารถเดินหน้า ถอยหลัง หรือแม้กระทั่งเคลื่อนที่ไปด้านข้างได้เลยทำให้การหาช่องทางในดงน้ำแข็งได้ดีขึ้นมาก เอาล่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันมีร่างกายที่แข็งแกร่ง มีหัวใจที่ทรงพลัง แต่บนเรือลำนี้มันไม่ได้มีแค่เหล็กกับเครื่องยนต์นี่สิ มันมีคนอยู่ด้วย แล้วชีวิตของคนที่ต้องอยู่กับเสียงโครมคราม และการสั่นสะเทือนตลอด 24 ชั่วโมง แถมยังอยู่กลางความเวิ้งว้างที่ไม่มีใครอื่นอีกเป็นเดือนๆ มันเป็นยังไงวะ ต่อไปเราจะไปเคาะประตูห้องพักของลูกเรือกันครับ
ชีวิตติดลบเมื่อบ้านของคุณคือกระป๋องเหล็กกลางน้ำแข็ง ยินดีต้อนรับกลับสู่การเดินทางสุดขั้วอีกครั้งครับ จาก part ที่แล้วที่เราบุกไปถึงห้องเครื่องยนต์สุดโหดกันมาแล้ว คราวนี้เราจะขึ้นมาบนดาดฟ้าเรือกันบ้าง เพราะบนเรือลำนี้มันไม่ได้มีแค่เหล็กกับเครื่องยนต์นี่สิ มันมีคนอยู่ด้วยครับ คราวนี้เราจะมาแอบดูกันว่าชีวิตของลูกเรือบนเรือตัดน้ำแข็งมันเป็นยังไง บอกได้คำเดียวเลยว่า ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนครับ อย่างแรกเลยที่ต้องเจอคือ เสียงและการสั่นสะเทือนตลอดเวลา ที่คุณตื่นหรือแม้กระทั่งตอนที่คุณหลับ คุณจะได้ยินเสียงครืดคราด โครมครามอยู่ตลอดเวลาที่เรือกำลังทำงาน มันไม่ใช่การสั่นเบาๆเหมือนนั่งรถไฟนะ แต่มันคือการสั่นทั้งลำ บางครั้งที่เรือต้องใช้วิธีกระแทกน้ำแข็งหนาๆแบบถอยหลังแล้วพุ่งชนซ้ำๆที่เรียกว่า ramming เนี่ย ของบนโต๊ะนี่ร่วงกระจายได้เลยนะ คนที่ไปอยู่ใหม่ๆ นี่เมาเรือกันอ้วกแตกอ้วกแตนแน่นอน ลูกเรือเก่าๆเขาจะบอกว่าต้องเรียนรู้วิธีเดินแบบชาวเรือ คือต้องทรงตัวให้ดีตลอดเวลา และต้องรู้จักวางของทุกอย่างไม่ให้มันกลิ้งตกได้ง่าย ๆ ด้วย อย่างที่สองคือ ความโดดเดี่ยวและตารางเวลาที่แปลกประหลาดครับ ลืมเรื่องสัญญาณ 5G ไปได้เลย กลางมหาสมุทรอาร์กติกเนี่ยไม่มีหรอกครับสัญญาณโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตทั้งมีก็จะเป็นแบบผ่านดาวเทียมที่ช้าเป็นเต่าคลานและแพงโคตรโคตร การติดต่อกับโลกภายนอกเลยมีจำกัดมากๆ ลูกเรือคนหนึ่งอาจจะต้องออกทะเลทีละ 3-4 เดือนหรือนานกว่านั้น หมายความว่าคุณจะไม่ได้เจอใครเลยนอกจากเพื่อนร่วมงานกลุ่มเดิมๆ หน้าเดิมๆบนพื้นที่จำกัด การทำงานก็จะเป็นกะครับ ที่นิยมกันคือ 4 ชั่วโมงทำงาน 8 ชั่วโมงพัก หรือ 6 ชั่วโมงทำงาน 6 ชั่วโมงพัก วนไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดราชการใด ๆ ทั้งสิ้น ดังนั้นสันทนาการเลยเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญครับ บนเรือตัดน้ำแข็งที่ทันสมัยหน่อย เลยไม่ได้มีแค่ห้องนอนและห้องกินข้าวนะเพื่อน แต่เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอย่างไม่น่าเชื่อเลย บางลำมีโรงยิมขนาดย่อมๆ มีโต๊ะปิงปอง มีห้องดูหนังที่มีหนังเป็นพันๆเรื่องให้เลือกดูได้ มีห้องสมุดและที่เด็ดสุดๆ โดยเฉพาะเรือของรัสเซียหรือฟินแลนด์ เขามีห้องซาวน่าครับ ใช่แล้วออกไปเจออากาศติดลบ 40 องศาข้างนอก แล้วกลับเข้ามาอบซาวน่าร้อนๆ มันเป็นอะไรที่ฟินสุดๆ และบางลำมีสระว่ายน้ำในโรงเล็กๆ ด้วยนะ และแน่นอนว่าอาหารคือสิ่งสำคัญที่สุดในการรักษาขวัญและกำลังใจของลูกเรือ พ่อครัวบนเรือจึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก อาหารต้องดี ต้องอร่อย ต้องหลากหลาย เพราะมันเป็นความสุขไม่กี่อย่างที่พวกเขามีในแต่ละวัน บนเรือจะมีห้องแช่แข็งขนาดใหญ่ ที่เก็บเสบียงได้เป็นเดือนๆ เพราะถ้าของหมดกลางทางขึ้นมานี่ ไม่มีเซเว่นให้แวะซื้อนะโว้ย และด้วยความที่อยู่กลางทะเล พวกเขาก็ต้องมีทีมแพทย์และห้องพยาบาลของตัวเองที่พร้อมรับมือกับเหตุฉุกเฉินได้ทุกรูปแบบ เพราะโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอาจจะอยู่ห่างออกไปเป็นสัปดาห์ ชีวิตบนเรือตัดน้ำแข็งมันคือการปรับตัวให้อยู่กับความสุดขั้วในทุกๆด้าน ทั้งสภาพแวดล้อมและสภาพจิตใจ ต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆ ทั้งร่างกายและจิตใจถึงจะทำงานนี้ได้ แต่นอกจากความเหงาและความสั่นสะเทือนแล้ว มันยังมีอันตรายของจริงที่รอพวกเขาอยู่ด้วย อันตรายที่มองไม่เห็น และพร้อมจะขย่ำเรือทั้งลำได้ทุกเมื่อ ซึ่งเราจะไปเผชิญหน้ากับมันในเรื่องเล่าถัดไป
กลับมาอีกครั้งครับ สู่ช่องปรากฏการณ์กับผมกัปตันแอดมินเจ้าเก่า part ที่แล้วเราพูดถึงชีวิตประจำวันของลูกเรือกันไปแล้ว ซึ่งอาจจะฟังดูครบทุกอย่างใช่ไหมครับ แต่คุณอย่าเพิ่งคิดว่ามันมีแค่ความเหงานะเว้ย เพราะการล่องเรือในเขตขั้วโลกเนี่ย มันคือการเอาชีวิตไปเสี่ยงกับหายนะได้ทุกวินาที คราวนี้เราจะมาคุยกันถึงนาทีเฉียดตาย และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการเดินเรือตัดน้ำแข็งกัน อันตรายอันดับหนึ่งที่กัปตันเรือทุกคนกลัวที่สุด ไม่ใช่การชนภูเขาน้ำแข็งก้อนยักษ์นะ เพราะอันนั้นมันมองเห็นได้จากเรดาร์แล้วหลบได้ แต่อันตรายที่แท้จริงคือการถูกน้ำแข็งบีบ หรือที่เรียกว่า beset ครับ ลองจินตนาการดูนะ เรือของคุณกำลังลอยอยู่ในช่องน้ำที่เพิ่งแตกออกมา แต่จู่ๆกระแสลมหรือกระแสน้ำมันเปลี่ยนทิศทาง แล้วมันก็ดันแผ่นน้ำแข็งมหึมาสองแผ่นที่หนักเป็นล้านล้านๆตันให้เคลื่อนที่เข้าหากัน โดยมีเรือของคุณอยู่ตรงกลาง แรงบีบของแผ่นน้ำแข็งพวกนี้มันมหาศาลเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ มันสามารถขยี้เรือเหล็กหนาๆให้บี้แบนเหมือนกระป๋องโค้กได้เลยนะ ในประวัติศาสตร์มีเรือที่ต้องจบสิ้นไปแบบนี้เยอะแยะแล้ว สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ สันน้ำแข็งหรือ pressure ridge ครับ มันเกิดจากแผ่นน้ำแข็งสองแผ่นมาชนกัน แล้วขอบของมันก็ม้วนตัวเกยกันขึ้นมา กลายเป็นกำแพงน้ำแข็งที่ทั้งสูงและหนา บางทีอาจจะหนาเป็น 10 10 เมตรเลยก็ได้ ไอสันน้ำแข็งใต้น้ำนี่แหละตัวอันตรายเลย เพราะมันมองไม่เห็น แล้วถ้าวิ่งไปชนเข้าจังๆ ก็มีสิทธิ์เสียหายหนักได้ มันเหมือนมีภูเขาใต้น้ำที่เคลื่อนที่ได้ตลอดเวลานั่นแหละ แล้วถ้าโชคร้ายโดนน้ำแข็งล้อมจนขยับไปไหนไม่ได้ล่ะ จะทำยังไง ก็ต้องติดแหงกอยู่ตรงนั้นแหละครับ รอ รอจนกว่าลมจะเปลี่ยนทิศทาง หรือรอจนกว่าจะมีเรือตัดน้ำแข็งอีกลำที่ใหญ่กว่าและแข็งแรงกว่ามาช่วย ซึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นวัน เป็นสัปดาห์ หรือเป็นเดือน ในระหว่างนั้นก็ต้องภาวนา อย่าให้แรงบีบมันมากเกินไปจนเรือพัง และก็ต้องปันส่วนเสบียงอาหารกันอย่างดี ยังไม่หมดครับ ยังมีเรื่องของสภาพอากาศที่บัดซบที่สุดในโลกอีก พายุหิมะที่ทำให้ทัศนวิสัยกลายเป็นศูนย์ หรือที่เรียกว่า white out คือคุณจะมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากสีขาวรอบตัว แยกไม่ออกว่าไหนฟ้าไหนน้ำแข็ง อันตรายมากๆ หรือไอหมอกน้ำแข็ง ที่เกิดจากไอน้ำในอากาศเย็นจัดจนกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆ ลอยฟุ้งไปทั่วทำให้ทัศนวิสัยแย่ลงไปอีก แล้วถ้ามีอะไรเสียขึ้นมาการออกไปซ่อมกลางแจ้งที่อุณหภูมิติดลบ 50 องศาเซลเซียสเนี่ย มันคือฝันร้ายชัดๆ โลหะจะเย็นจัดจนถ้าจับด้วยมือเปล่า หนังจะติดหลุดออกมาเลยนะ เครื่องมือก็อาจจะเปราะแตกได้ง่าย เนื้อส่วนที่อยู่นอกเสื้อผ้านี่ โดนลงแป๊บเดียวคือไหม้จากความเย็นเลยนะ เห็นไหมว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย มันคือการต่อสู้กับธรรมชาติในรูปแบบที่ดิบเถื่อนที่สุด แล้วมนุษย์เราไปมีไอเดียสร้างเรือบ้าๆแบบนี้ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันวะ ใครคือคนแรกที่คิดว่า เฮ้ย เราน่าจะสร้างเรือไปชนน้ำแข็งเล่นกันว่ะ เรื่องราวต่อไป เราจะย้อนอดีตไปดูจุดกำเนิดของเรือตัดน้ำแข็งลำแรกของโลกกันครับ เดินทางกันต่อเลยครับ ผมกัปตันแอดมินคนเดิมรายงานตัวจากอดีต หลังจากที่เราลุ้นระทึกกับอันตรายใน part ที่แล้วไป วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปดูกันครับว่า ไอ้แนวคิดการสร้างเรือไปบวกกับน้ำแข็งเนี่ย มันเริ่มมาจากไหน ใครเป็นคนต้นคิดวะ ในอดีตกาลนานมาแล้วนะ ก่อนที่จะมีเรือเหล็ก คนพื้นเมืองในแถบอาร์กติกอย่างชาวอินูอิตเขาก็มีวิธีเดินทางในทะเลน้ำแข็งของเขาด้วยเรือคายัก หรือเรือขนาดใหญ่อย่างอูมิยักที่ทำจากหนังสัตว์ เขารู้จักธรรมชาติเป็นอย่างดี รู้ว่าต้องหาช่องทางตรงไหน แต่เรือพวกนี้มันไปได้แค่ตามขอบขอบน้ำแข็งเท่านั้น ส่วนนักสำรวจชาติตะวันตกที่เข้าไปในยุคแรก ๆ ก็ต้องเจอกับฝันร้าย เรือสมัยก่อนที่ทำจากไม้เนี่ยนะ เจอน้ำแข็งบีบเข้าไปทีเดียวก็แตกเป็นเสี่ยงๆ กลายเป็นฟืนลอยน้ำไปเลย มีคณะสำรวจมากมายที่ต้องจบชีวิตลง เพราะเรือถูกน้ำแข็งขังและบดขยี้ เรื่องที่ดังที่สุดก็คงเป็นเรื่องของเรือ Endurance ของเซอร์เออร์เนสต์ เชคเกิลตันที่โดนน้ำแข็งบีบจนจมลงสู่ก้นสมุทรแอนตาร์กติกานั่นแหละครับ แต่แล้วมนุษย์เราก็เริ่มคิดว่ามันต้องมีวิธีสิวะ ในช่วงแรก ๆ ก็เป็นการดัดแปลงเรือที่มีอยู่แล้วให้แข็งแรงขึ้น เอาแผ่นไม้หรือแผ่นเหล็กมาหุ้มที่หัวเรือเพิ่ม แต่ก็ยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ จนกระทั่งปฏิวัติอุตสาหกรรมมาถึง เรามีเครื่องจักรไอน้ำ เรามีเทคโนโลยีการสร้างเรือเหล็กที่แข็งแกร่งขึ้น จุดเปลี่ยนที่แท้จริงมันเกิดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ครับ หลายประเทศเริ่มพัฒนาเรือที่ออกแบบมาเพื่อสู้กับน้ำแข็งโดยเฉพาะ แต่ถ้าจะให้พูดถึงเรือตัดน้ำแข็งขั้วโลก ที่เป็นต้นแบบของเรือในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง ต้องยกให้ชาวรัสเซียครับ ในปี 1898 พวกเขาได้สร้างเรือในตำนานลำหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าเยอร์มัก เจ้าเยอร์มักเนี่ยถือเป็นเรือตัดน้ำแข็งแบบอาร์กติกลำแรกของโลกเลยเขาว่าได้ มันถูกออกแบบโดยพลเรือเอกสเตฟานมาคารอฟ ผู้ซึ่งเชื่อว่าการเดินทางผ่านเส้นทางทะเลเหนือของรัสเซียนั้น เป็นไปได้และจะมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง มันมีหัวเรือที่ออกแบบมาให้ปีนขึ้นไปบนน้ำแข็ง มีตัวถังที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ และใช้เครื่องจักรไอน้ำที่พงพลังมากๆในยุคนั้น เจ้าเยอร์มักได้สร้างวีรกรรมไว้มากมาย และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่ามนุษย์สามารถเอาชนะอุปสรรคน้ำแข็งได้ จากนั้นการแข่งขันพัฒนาเรือตัดน้ำแข็งก็เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง แคนาดา สหรัฐอเมริกา ประเทศแถบสแกนดิเนเวียน ต่างก็สร้างเรือของตัวเองขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ กันไป ทั้งเพื่อเปิดเส้นทางการค้าในช่วงฤดูหนาว เพื่อการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญคือเพื่อศักดิ์ศรีของชาติ ในช่วงสงครามเย็น การมีเรือตัดน้ำแข็งที่พองพลังที่สุด โดยเฉพาะเมื่อโซเวียตเปิดตัวเรือตัดน้ำแข็งพลังนิวเคลียร์ลำแรกของโลก ที่ชื่อว่าเลนินในปี
1959 มันก็กลายเป็นการแข่งขันทางเทคโนโลยีกันเลยทีเดียว สหรัฐอเมริกาก็ต้องรีบสร้างเรือของตัวเองมาคานอำนาจ มันคือการแสดงแสนยานุภาพอย่างหนึ่งเลยทีเดียว จากเรือจักรไกรไอน้ำในวันนั้น สู่เรือพลังนิวเคลียร์ในวันนี้ มันคือการเดินทางที่ยาวนานของเทคโนโลยีและนวัตกรรม แต่คำถามคือ แล้วในปัจจุบันนี้ล่ะ ไอเรือพวกนี้มันมีไว้ทำอะไรกันแน่ นอกจากจะเอาไว้โชว์พาวแล้ว ภารกิจจริง ๆ ของมันคืออะไร เรื่องต่อไป เราจะมาดูภารกิจในยุคปัจจุบันของเรือตัดน้ำแข็งกันครับ
ไม่ได้มีดีแค่พังน้ำแข็ง ภารกิจของอสูรเหล็กในโลกปัจจุบัน มาว่ากันต่อเลยครับกับช่องปรากฏการณ์หลังจากย้อนอดีตไปดูจุดกำเนิดของอสูรเหล็กลำแรกกันแล้ว คราวนี้เรากลับมาสู่ปัจจุบันกันครับ ว่าในศตวรรษที่ 21 เนี่ยไอเรือตัดน้ำแข็งค่าตัวแพงระยับพวกเนี้ยมันถูกใช้งานทำอะไรกันบ้าง บอกเลยว่าภารกิจของมันหลากหลาย และสำคัญกว่าที่คุณคิดเยอะ ภารกิจหลักอันดับหนึ่งเลย ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายประเทศ ยอมทุ่มเงินมหาศาลสร้างเรือพวกนี้ขึ้นมา ก็คือการเปิดเส้นทางเดินเรือหรือ Escort Mission ครับ ในประเทศเขตหนาวอย่างรัสเซีย แคนาดา หรือฟินแลนด์เนี่ย ถ้าเรือสำคัญสำคัญของเขาจะถูกน้ำแข็งปิดตายในช่วงฤดูหนาวทำให้การขนส่งสินค้าทำไม่ได้ เรือตัดน้ำแข็งจึงมีหน้าที่เหมือนรถไถ คอยนำทาง เคลียร์เส้นทาง ให้น้ำแข็งแตกออกเป็นช่อง เพื่อให้เรือสินค้า เรือบรรทุกน้ำมัน หรือเรืออื่นๆ สามารถแล่นตามหลังมาเป็นคอนวอยได้ มันคือเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของประเทศเขาเลยนะ ถ้าไม่มีเรือพวกนี้ เศรษฐกิจทางตอนเหนือของประเทศอาจจะหยุดชะงักไปเลยในช่วงฤดูหนาว ภารกิจที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ การสนับสนุนงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ครับขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ คือห้องทดลองทางธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยของภาวะโลกร้อน การศึกษาสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลน้ำแข็ง การขุดจอบแกนน้ำแข็งเพื่อศึกษาสภาพอากาศในอดีตย้อนกลับไปเป็นแสนแสนปี การสำรวจทรัพยากรใต้ทะเล ทั้งหมดนี้จำเป็นต้องใช้เรือตัดน้ำแข็งเป็นฐานปฏิบัติการครับ เรือพวกนี้หลายลำจึงถูกออกแบบให้เป็นเหมือนห้องแลบลอยน้ำ มีอุปกรณ์ทันสมัยครบครัน สามารถส่งหุ่นยนต์สำรวจใต้น้ำ ROV ลงไปใต้แผ่นน้ำแข็ง หรือติดตั้งสถานีวิจัยบนแผ่นน้ำแข็ง แล้วให้เรือคอยดูแลอยู่ใกล้ๆได้ ภารกิจที่ 3 คือการรักษาอธิปไตย และปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัย ในเขตอาร์กติกที่หลายประเทศอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่ การมีเรือตัดน้ำแข็งที่สามารถลาดตระเวนได้ตลอดทั้งปี ถือเป็นการแสดงตนว่า นี่ถิ่นข้าใครอย่าแตะนะโว้ย และเมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในเขตน่านน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง ไม่ว่าจะเป็นเรือประมงติดน้ำแข็ง เครื่องบินตก หรือนักท่องเที่ยวประสบภัย เรือตัดน้ำแข็งก็คือหน่วยกู้ภัยด่านแรกและด่านเดียว ที่จะสามารถฝ่าเข้าไปให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงที และภารกิจสุดท้ายที่กำลังมาแรงในยุคนี้ก็คือ การท่องเที่ยวครับ ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้มีทัวร์สำหรับอภิมหาเศรษฐี ที่จะเช่าเรือตัดน้ำแข็งพลังนิวเคลียร์ของรัสเซีย เพื่อเดินทางไปยังขั้วโลกเหนือแบบ exclusive สุดๆ ได้ไปเหยียบจุดยอดสุดของโลกได้ แต่ก็มีข้อถกเถียงกันว่ามันเป็นการรบกวนระบบนิเวศที่เปราะบางเกินไปหรือเปล่า เห็นไหมว่ามันไม่ใช่แค่เรือที่เกิดมาเพื่อทำลายล้างอย่างเดียว แต่มันคือเครื่องมือสำคัญที่ขับเคลื่อนทั้งเศรษฐกิจ วิทยาศาสตร์ และความมั่นคงของชาติในเขตขั้วโลกเลยทีเดียว แต่ในยุคที่โลกร้อนขึ้นทุกวัน น้ำแข็งขั้วโลกกำลังละลายในอัตราที่น่าหายใจ แล้วอนาคตของเรือตัดน้ำแข็งจะเป็นอย่างไรต่อไป มันจะยังจำเป็นอยู่ไหม หรือมันจะต้องปรับตัวไปทำภารกิจใหม่ๆ ในบทสรุปสุดท้าย เราจะมามองไปข้างหน้าด้วยกันครับ
และแล้วก็มาถึง part สุดท้ายของการเดินทางของเราแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องปรากฎการณ์เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับซีรีส์นี้ ผมกัปตันแอดมินคนเดิม ขอพาทุกท่านมองไปยังเส้นขอบฟ้าแห่งอนาคตของเรือตัดน้ำแข็งกันครับ คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ ในเมื่อโลกร้อนขึ้นน้ำแข็งละลาย แล้วเรือตัดน้ำแข็งจะตกงานไหม เป็นคำถามที่ดีมากครับ แต่คำตอบอาจจะทำให้คุณประหลาดใจ เพราะในความเป็นจริงแล้ว การที่น้ำแข็งละลายอาจทำให้เรือตัดน้ำแข็งยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นไปอีกครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าเมื่อน้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติกละลายมากขึ้น มันหมายความว่าเส้นทางเดินเรือใหม่ๆ ที่เคยเป็นไปไม่ได้ มันกำลังจะกลายเป็นจริงขึ้นมาครับ โดยเฉพาะเส้นทางทะเลเหนือ หรือ Northern Sea Route ที่เลียบชายฝั่งรัสเซีย ซึ่งจะช่วยย่นระยะทางการขนส่งสินค้าระหว่างเอเชียกับยุโรปไปได้เป็นหมื่นๆกิโลเมตร ประหยัดทั้งเวลาและค่าน้ำมันมหาศาล แต่ถึงแม้น้ำแข็งจะน้อยลงในช่วงฤดูร้อน ในช่วงอื่นๆของปี มันก็ยังคงมีอยู่ดี แถมน้ำแข็งที่แตกออกมาเป็นก้อนลอยไปลอยมาเนี่ย บางทีก็อันตรายกว่าการเจอน้ำแข็งที่จับตัวเป็นแผ่นหนาๆซะอีก ดังนั้นเรือตัดน้ำแข็งจึงยังคงจำเป็นอย่างยิ่ง ในการนำร่องและสร้างความปลอดภัยให้กับเรือสินค้าในเส้นทางนี้ และมันกำลังจะกลายเป็นสมรภูมิทางเศรษฐกิจ และการเมืองที่สำคัญของโลกครับ ในด้านการออกแบบ เรือตัดน้ำแข็งรุ่นใหม่ๆ ก็กำลังถูกพัฒนาให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มีการใช้ก๊าซ LNG เป็นเชื้อเพลิง แทนน้ำมันดีเซล เพื่อลดการปล่อยมลพิษในระบบนิเวศที่เปราะบางของขั้วโลก มีการออกแบบรูปทรงเรือให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น และมีเทคโนโลยีโซนาร์และดาวเทียมที่ล้ำสมัย เพื่อช่วยในการวางแผนเส้นทางหลบหลีกน้ำแข็งที่หนาเกินไป ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเรือตัดน้ำแข็งอัตโนมัติ ที่ควบคุมจากระยะไกลก็เป็นได้ครับ เอาละครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเรือตัดน้ำแข็ง อสูรเหล็กกล้าผู้พิชิตดินแดนน้ำแข็ง จากหลักการทำงานพื้นฐาน สู่เครื่องยนต์นิวเคลียร์ จากชีวิตลูกเรือสู่ภารกิจสำคัญระดับชาติ และอนาคตที่ยังคงท้าทาย มันเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามของมนุษย์ที่จะเอาชนะขีดจำกัด แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงผลกระทบที่เรามีต่อโลกใบนี้เช่นกันครับ ผมหวังว่าตลอด 8 พาร์ทที่ผ่านมา จะทำให้คุณผู้ฟังได้รู้สึก ว้าว อะดรีนาลีนหลั่ง และได้เห็นโลกในมุมที่คุณอาจไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ ตอนนี้เรือของเราได้เดินทางกลับมาถึงท่าอย่างปลอดภัยแล้ว ผมกัปตันแอดมินก็ต้องขอจบภารกิจ และอำลาบทบาทกัปตันไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนถึงสุดทาง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ